ค่ะนี่พบกับชมพู่เอซีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ชมพู่มากับเจ้ารถคันนี้เลย รถกระบะขวัญใจคนไทยนั่นเองนะคะคือเจ้าโตโยต้ารีโวนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นแคปอีกด้วยนะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา หก สปีดเลยนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะได้ว่าสีบรอนเทาแบบนี้นะสวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านในกันดีกว่าคันนี้นะคะ มีอะไรพิเศษมาบ้างนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Prerunner เนาะเขาจะมีบันไดข้ามมาให้แบบนี้นะคะกระจกมองข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอีกด้วยนะคะ คันนี้นะเป็น smart cab นะคะเก็บเปิดได้แบบนี้เลยจ้า นี่เลยนะคะ นี่ภายในของเขาก็จะเป็นแบบนี้อย่าให้ตากล้องแพนเข้าไปข้างในเลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น ห้าหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะพวงมาลัย power multi function นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เสียบได้เล่นได้ปกตินะคะวิดีโอ ซี ดี เนาะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ชมพู่บอกไปแบบนี้เลยนะคะ มีโหมด Eco ให้ด้วยนะคะเบาะเขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะผนังของเขานะคะหลังคาเขาก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยอ่ะเราดูเม็ดอาร์กันหน่อย เห็นไหมคะ สวยเดิมคมกริบมากๆเลยนะคะรับประกันเลยว่าคันนี้นะคะ ไม่ใช่รถซากไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะกระจกมองข้างก็สามารถมองพับ ปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนั่นเองนะคะอ่ะด้านท้ายของเขานะคะ ก็มีที่กันชนมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัว E นั่นเองค่ะไฟเบรกมีมาให้ สาม จุด เชื้อเพลิงของเขานะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองนะคะ นี่เลยหัวใจหลักของเขานะคะ ห้องเครื่องของเขาต้องมาดูกันแล้วจ้าเขาบอกเลยว่าเขาเปิดมาแบบโห รถคันนี้สวยมากจริงๆ ปีใหม่ ไมล์ก็น้อย ห้องเครื่องก็คือสวยเดิมกริบมากๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้แล้วนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะคะคานหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทุกจุดเลยจริงๆนะคะคันนี้กับรถปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ราคาอยู่แค่เพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยค่างวดอยู่แค่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้ารถคันนี้นะคะ หรืออยากได้ไปครอบครองนะคะโทรหาชมพู่เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม เมมเบอร์ขึ้นไลน์ทันทีเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับชมพู่ได้ เรื่องผ่านเรื่องอนุมัติเอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านทำสัญญาเอกสารเพิ่มเติมฟรีถึงหน้าบ้านนั่นเองนะคะ ออกรถกับชมพู่ออกได้ทุกอาชีพเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บจ้า